จะเป็นยังไงคะถ้าเราลักพาซิมทุกคนในเมือง อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้จะมากับ The Sims สี่ การทดลองอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้ดิฉันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นก็ขอเป็นคลิปการทดลองเล็กๆละกันเนาะ จะได้ไม่ลืมกัน ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องวิเวียนนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องวิเวียนเนี่ยเป็นคนที่แบบเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากในสมัยที่เธอยังเป็นเด็กเนาะ หรือสมัยตอนที่เธอยังเรียนอยู่เนี่ย เธอตั้งใจเรียนมากๆเลยค่ะ สังเกตได้จากแว่นตาที่หนาเตอะของเธอนะคะ ก็คือตอนสมัยนั้นก็คือมุ่งแต่เรียนเลยค่ะเออ และทีนี้นะคะ เธอก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็ไม่รู้จะเข้าหาคนอื่นยังไง และนี่ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเพิ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเมืองนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีเนาะ ที่เธอเนี่ยจะได้ออกไปทำความรู้จักคนมากมายนะคะ หวังว่าเพื่อนบ้านเนี่ยจะชอบอาหารที่วิเวียนทำนะ นี่วิเวียนเนี่ยตั้งใจมากๆเลยนะคะ ไปดูสูตรจาก YouTube มาตั้งหลายวันแน่ อุ๊ยอุ๊ย ไม่มีใครเห็นหรอกเนาะ เพราะว่าฉันอยู่คนเดียวนี่นะ <laughs> ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าวิเวียนเนี่ยเข้าสังคมไม่เก่ง เธอก็เลยได้สร้างห้องใต้ดินไว้ด้านล่างค่ะ เพื่อที่จะรวบรวมคนทุกคนในเมือง หรือว่าเพื่อนบ้านของเธอเนี่ยได้มาอาศัยอยู่ร่วมกันกับเธอทั้งวี่ทั้งวัน หรือเรียกได้ว่าทุกวันเลยยังไงล่ะคะ นี่ก็จะมีฟังก์ชันทุกอย่างครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องครัว ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำ เอ๊ะ นี่เราเตรียมของทุกอย่างครบหรือยังเนี่ย หวังว่าจะครบแล้วนะ ฉันคิดว่าเพื่อนบ้านน่ะ น่าจะชอบฉันมากๆเลยล่ะค่ะ คือตอนแรกก่อนที่จะเล่น challenge นี้เนี่ย ดิฉันได้เตรียมมาก็คือตอนแรกกะว่าจะทำเป็นแบบชมรมเป็นคลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชวนเพื่อนบ้านมา แต่เอาจริงๆที่ง่ายที่สุดเลยอ่ะ ก็คือการชวนมากินข้าวค่ะ คุณผู้ชมนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ดิฉันนะคะ ให้น้องวิเวียนของเราเนี่ยทำอาหาร อุ้ย เตรียมรอต้อนรับเพื่อนบ้านเลยนะคะ อุ๊ย และเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาเยี่ยมเยียนดีเลย แบบนี้ฉันก็ประหยัดเวลาในการออกไปแนะนำตัวนะคะ เพราะว่าที่เพื่อนบ้านเขามาหาเลย อู้ ความจริงวิเวียนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาแวะมาหาเราเอง อ่ะ สวัสดีนะคะ คุณซัมเมอร์ เข้าไปในบ้านฉันได้เลยค่ะ บ้านฉันเนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ โอเค เราจะแนะนำตัวให้ครบทุกคนนะคะ เพื่อที่เวลาเราเรียกลงไปรับประทานอาหารเนี่ย เขาจะได้ลงไปกันหมด โอเค ตอนนี้เรารู้จักกับคุณลิเบอร์ตี้แล้วนะคะ คุณซัมเมอร์ คุณนี่คุณยังไม่ให้ฉันรู้จักอีกเหรอคะ ช่วยมาคุยกับดิฉันหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ คุณซัมเมอร์ อ่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ โอเค มากินข้าวกันได้เลยนะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราต้องแนะนำตัวกับคุณทาวิทด้วยนะคะ อุ้ยเขาเอาเค้กผลไม้มาให้ด้วยอ่ะ ตอนนี้วิเวียนก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของเก็บอาหารนะคะ ไว้ในตัวเราก่อนเนาะ แล้วก็อุ้ยลงมาอยู่ข้างล่างกันดีกว่า ข้างล่างเนี่ยวิเวียนอ่ะเตรียมไว้นานมากเลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้มาอยู่ร่วมกันอู้ ก็ต้องลงมาใช้สักหน่อยป้า โอเคเราจะทำการเรียกให้มาทานอาหารมื้อใหญ่กันเลยนะคะยังไงก็ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงดิฉันแบบว่าไม่ค่อยโอเคก็ขอประทานอภัยด้วยนะคุณผู้ชม ไม่สบาย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพอตากฝนหรือว่าพอกินลำไยเลอะชุยพอกินยำยำไย <laughs> พูดไม่ได้อ่ะหรือกินลำไยเยอะเกินนะคะ <laughs> เออนั่นแหละก็เลยทำให้ไม่สบายเลยนะคะ ตอนนี้อ่ะเพื่อนๆจ้าลงมาทานข้าวกันได้แล้วนะ ตอนนี้อาหารก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คืออาหารที่ฉันตั้งใจทำมากๆเลยอ่ะ อุ๊ยขอชิมก่อนนะ นี่วิเวียนทำไมกินก่อนเพื่อนบ้านอย่างนั้นล่ะ เพื่อนบ้านยังไม่ลงมาเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเขาจะไม่ลงมากันเนี่ย ไม่ได้ยินเหรอ มันลึก โอ้โอเค เขากำลังลงมานะคะ แล้วเดี๋ยวนะ <laughs> โอเคเลย ซ้อนกันแบบไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ วิเวียนรอได้นะเพื่อนเห็นปะ ใครๆเขาก็แย่งลงมาอยู่ชั้นใต้ดินของฉันกันทั้งนั้นแหละ นี่ฉันเนี่ยช่างเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีจริงๆเลยนะ เตรียมของไว้ให้เพื่อนบ้านหมดเลยอ่ะ โอ้โห นี่บ้านของเธอมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอเนี่ย นี่มันสวยงามมากเลยจริงๆอ่ะ และต่อจากนั้นนะคะ เราต้องรีบเลยค่ะคุณผู้ชม เราต้องรีบล็อกประตูนะคะ ใส่ทุกคนยกเว้นครัวเรือน ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถออกจากที่นี่ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยต้องอยู่ที่นี่กับวิเวียนตลอดไปเลยนะคะ อุ๊ย อร่อยไหมคะคุณทาวิท อร่อยไหมคะทุกคน ถ้าอร่อยเนี่ย เดี๋ยวฉันน่ะจะทำให้ทุกคนกินทุกวันเลยนะคะ โอเคเราต้องจบงานต้อนรับก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะไปเรียกคนอื่น เพื่อให้แบบว่าชั้นใต้ดินของเราเนี่ยคึกครื้นมากขึ้นนะคะ ก็ต้องคนเยอะๆถูกไหมล่ะ ดังนั้นเราจะไปแนะนำตัวนะคะ กับทุกๆคนในเมืองเลยค่ะ มาค่ะ มาที่บ้านหลังแรกนะคะ มาถึงก็เจอคุณป้าเลย อุ๊ย ตายแล้ว คุณป้าคะ เราชื่อเดียวกันเลยนะคะเนี่ย เรารู้จักกันไว้ก็น่าจะดีอะนะ ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เราจะแนะนำตัวนิดเดียวนะคะ เนื่องจากว่าน้องวิเวียนของเราเนี่ยเป็นคนขี้อายเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเท่าไหร่ ดังนั้นก็ไปแนะนำตัวให้ครบทุกคนในบ้าน แล้วก็เดี๋ยวไปที่บ้านของเรากันดีกว่าเนาะ ไปที่ชั้นใต้ดินของเรา วิเวียนจะได้มีความกล้ามากขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณคุณโกรธอะไรน่ะ สวัสดีนะคะ คุณอีลิกอ่าจะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอนั่งข้างๆคุณแบบนี้ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปแนะนำตัวคนอื่นๆกันต่อแล้วเขาอยู่ไหนกันนี่เขาอยู่ไหนกันดี เหมือนบ้านจะโล่งโจ้งยังไงก็ไม่รู้ โอ้ อยู่ชั้นสามกันหมดเลย โอเค เราจะแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรทุกคนเลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทำความรู้จักกันนะคะ
Dag dag.
อ่า สวัสดีนะสาวน้อย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ อ่า สวัสดีค่ะคุณปู
Samba.
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ โอเคค่ะ ก็เหลือแต่คุณสเปนเซอร์แล้วนะคะ ที่เรายังไม่รู้จักนี่คือเราแบบนั่งรออยู่ข้างล่างนะคะ ให้เขาลงมาหาเราเองงงมาก ทำไมซิมมันถึงไม่เดินไปหาไม่เข้าใจ อ๋อ นี่ไง นี่ไงเขาเดินมาหาเองกันเลยนะคะ ดิฉันก็แค่นั่งรอเฉยๆ เออ อาจจะเป็นเพราะน้องเขาขี้อายแหละ โอ้ ต้องใช่แน่ๆเลยโอเคค่ะ มาที่บ้านหลังต่อไปเลยนะคะ บ้านคุณมอร์ติเมอร์โกส แต่เอาจริงๆคือบ้านกอสเนี่ยก็คือแบบคนอยู่ไม่ครบนะคะ แต่เราก็จะแนะนำตัวไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยหลอกเขาลงไปชั้นใต้ดินของเรากันทีละกลุ่มทีละกลุ่มเนาะ เพราะว่าเราน่าจะพาไปทีเดียวไม่ไหวหรอกค่ะ เพราะว่าคนมันเยอะมากเลยโอเคค่ะ
Dag dag.
สวัสดีนะคะ คุณเบลล่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันเพิ่งย้ายมาใหม่อะนะ แล้วคนอื่นอยู่ไหนกันหมด คนอื่นไม่อยู่เลย อย่าบอกนะว่าอยู่แค่เบลล่าคนเดียวอะอ่า นี่ไง นี่ไง ลูกสาวเขาอยู่นะคะ แต่ลูกชายกับคุณพ่อเนี่ยไม่รู้หายไปไหนอะนะ อ่า นี่ค่ะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
Samba.
สวัสดีนะหนูน้อย สวัสดีค่ะพี่
Bonnet Gravi?
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ไปแนะนำตัวให้ครบๆก่อนเนาะ เท่าที่ทำได้ แล้วประเด็นคือบ้านนี้ก็อยู่แค่คุณบอบบ้า อะไรกันครับเนี่ย ทำไมพอดิฉันจะทำคอนเทนต์อะไรเขาก็แบบอยู่บ้านกันไม่ครบแบบไม่เข้าใจก่อนหน้านี้คือแบบอยู่บ้านกันตลอดแหม ที่อย่างเงี้ยไม่อยู่บ้านกันสวัสดีคุณบ๊อบด้วยนะคะ โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวเราแนะนำตัวแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะ ไปดูกันว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยจะบ่นหรือยังนะคะ ที่โดนขัง โอเคค่ะ มาถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวนะ อื้อหือ ไม่ ไม่จริงใช่ไหม นี่เธอทิ้งจานเอาไว้แบบนี้ นี่เธองัดประตูบ้านฉันออกไปเหรอ รู้ตัวว่าโดนขังแล้วก็งัดประตูออกไปถูกไหม โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม โอเค ก็คือเข้าใจได้นะคะ ถ้าเราวาร์ปหรือแบบไปที่อื่นน่ะ เพื่อนบ้านของเราก็จะหายไปนั่นเองนะคะ แต่ตราบใดที่เรายังอยู่บ้านเนี่ย ก็แสดงว่าเพื่อนบ้านก็ยังอยู่กับเราเนาะ อ่า สวัสดีนะคะ คุณมอร์ติเมอร์ คุณเนี่ย เป็นคนที่หาตัวยากมากๆเลยนะคะ ใน อี พี นี้ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมหาตัวยากขนาดนี้อ่ะ พ่อหนุ่ม โอเคค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็รู้จักทุกคนในเมืองแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะชวนทุกคนในเมืองเนี่ย ไปที่บ้านเรากันเลยค่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้มันชวนได้แค่เจ็ดคนเนาะโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆโทรชวนมาก็ได้ค่ะมาค่ะมาที่บ้านดิฉันกันเลยนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมมาถึงบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับบุคคลมากมายเลยตรงนี้อุ้ยยินดีต้อนรับนะคะวิเวียนดีใจมากจริงๆเลยอ่ะที่ทุกคนแบบให้การตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับปาร์ตี้ในครั้งนี้นะคะโอเคเราจะโทรชวนทุกคนให้มาที่บ้านเราเลยนะสวัสดีค่ะมาปาร์ตี้ที่บ้านฉันได้นะคะทุกคนมาเลยค่ะโอ้โหตอนนี้บ้านหลังเล็กๆของเราก็คือเต็มไปด้วยผู้คนผู้คนที่มาจากคนทั้งเมืองเลยนะคุณผู้ชมแต่แสดงว่าคนที่หมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมเขาแบบว่าไนมากๆเลยนะเพราะว่านี่มันแบบห้าทุ่มแล้วนะเขาก็ยังมาหาเรากันนะแสดงว่าเขาอยากมาที่บ้านเราจริงๆนะคะมันก็ไม่ใช่ความผิดของวิเวียนนี่นาก็เพื่อนบ้านไม่ปฏิเสธเองนี่นา โคตรแสบเลยนะคะอ่ามากินข้าวกันได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารเหลือจากเมื่อเช้าก็ตามน่ะอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วคุณผู้ชมดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ซ้อนซ้อนเป็นตะขาบเลยคุณผู้ชมนี่มันหนังเรื่องตะขาบสยองหรือเปล่าที่เขาเอาแบบ <laughs> เอาแบบคนมาเย็บต่อกันนะคุณผู้ชม <laughs> ดูดิตายแล้ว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 อุ้ยค่อยๆมาค่ะไม่ต้องรีบก็ได้นะไม่ว่ายังไงวิเวียนก็จะอยู่รอตรงนี้อุ๊ยแล้วเดี๋ยวนะคุณบ๊อบ คุณบ๊อบเขาแอบรู้อะไรหรือเปล่าคะคุณผู้ชมทำไมเขาถึงไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเรียกอีกรอบหนึ่งนะคะสงสัยว่าคุณบ๊อบเนี่ยจะไม่ได้ยินเนาะอ่าคุณบ๊อบคะลงมาทานข้าวได้แล้วนะไหนดูซิว่าคุณบ๊อบลงยังโอเคคุณบ๊อบลงเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเราก็จะทำการล็อกประตูไปเลยค่ะดิฉันจะสามารถออกจากที่นี่ได้เพียงคนเดียวเท่านั้นและแล้วเพื่อนบ้านของฉันก็จะได้อยู่กับฉันตลอดไปแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยอะนะฉันก็จะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วเราจะได้ตื่นมาเจอกันพร้อมหน้ากันในทุกๆวันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมล่ะคะอุ๊ยบ้านของเธอเนี่ยมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอเนี่ยอุ๊ยสระว่ายน้ำใต้ดินนี่มันทำยังไงหรอฉันขอเบอร์ช่างติดต่อหน่อยได้ไหมอะฉันอยากทำบ้างอะนะอ่าไม่จำเป็นหรอกนะคะคุณก็แค่อยู่ที่นี่ไปเลยค่ะคุณไม่จำเป็นต้องทำที่บ้านของคุณเพราะคุณสามารถอยู่ที่นี่ได้ทุกวันอ่าว่าไงจ้าเด็กน้อยทานให้อร่อยนะคุณแม่คะผมอยากกลับบ้านแล้วอะไม่ได้ไม่ได้ไม่สามารถกลับได้ทั้งนั้นนะคะไม่ว่าใครก็ตามน่ะเพราะว่าทุกคนต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปจนตายยังไงล่ะ เห็นไหมล่ะว่าพี่สาวของเธอเนี่ยก็ดูมีความสุขดีอะนะสระว่ายน้ำที่เนี่ยมันน่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมล่ะอุ๊ยแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมเขาหัวใจต่อกันแล้วเดี๋ยวคุณสเปนเซอร์โกรธมากๆเลยนะคะตอนนี้โอ้ยอยู่ดีๆเขาก็จีบกันเองเฉยเลยว่าหรือว่าการลักพาตัวในครั้งนี้จะทำให้วิเวียนของเราเจอเนื้อคู่คะอุ๊ยตายแล้วคุณอีริกอ่ะ อยู่ดีๆก็พูดแบบนี้เนี่ยวิเวียนก็เขินแย่สิคะ แล้วตอนนี้คือแบบสเปนเซอร์ก็คือโกรธมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ฉันว่านะที่เนี่ยไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยอ่ะอีวิเวียนอะไรนั่นน่ะ โอ้โหแล้วดูสายตาคุณอีริกที่มองวิเวียนดิคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมซิมมันเจ้าชู้แบบนี้อ่ะคือแบบเธอมีภรรยาอยู่แล้วนะแล้วภรรยาเธอก็อยู่ที่นี่แล้วอยู่ๆจะมาจีบวิเวียนแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องไหมอ่ะนี่ฉันว่านะที่เนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยอ่ะอาหารก็ไม่อร่อยอ่ะโอ้โหตอนนี้นะคะคุณสเปนเซอร์ก็เริ่มบ่นแล้วเนาะก็ไม่แปลกนะที่เขาจะบ่นเพราะว่าสามีของเขาอยู่ดีๆก็มาจีบเราเฉยเลยอ่ะคุณผู้ชมแต่คนอื่นเขาก็ดู happy ดีนะคะอุ้ยแล้วลองดูว่าแบบถ้าผ่านคืนนี้ไปอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ชมเขาจะยังแบบมีความสุขกันอยู่หรือเปล่าอ่ะแต่ตอนนี้ที่แน่ๆเลยคือวิเวียนและคุณอีริกก็คือมีความสุขกันมากเลยนะคะอะไรจะจีบกันแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวขนาดนี้ให้ตายเถอะวิเดี๋ยวนะทำไมอ่ะ อ๋อโอเคไม่มีอะไรเมื่อกี้แอบค้างนิดนึงนะคะเออเออเออเดี๋ยว ไม่ ไม่จริง ไม่ เอาดีๆทำไมอยู่ดีๆเกมหลุดล่ะคะเนี่ย โอ้ my god แล้วที่ฉันทำมา โอ้ยคุณผู้ชมคะ ไม่นะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอ๊ยตายแล้วดิฉันอุตส่าห์ทำมาตั้งนานนะ ขอร้องขอร้องขอร้องซิมขอร้องขอให้ยังเหมือนเดิมขอให้บันทึกขอให้บันทึกสาธุสาธุอืม ชัดเจนคุณผู้ชมดิฉันคิดว่ามันต้อง นั่นไง นั่นไง โอเคค่ะคุณผู้ชมก็ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ <laughs> เศร้ายังไงก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็นการทดลองเล็กๆน้อยๆนะคะก็ถ้าเกิดเรายังอยู่ในตัวบ้านน่ะไม่ได้วาร์ปออกไปไหนอ่ะก็คิดว่าเพื่อนบ้านน่ะจะยังอยู่กับเราตลอดไปเลยนะคะแต่ถ้าเราแบบออกไปเที่ยวข้างนอกอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะหายไปเนาะโอเคค่ะการทดลองวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย <laughs>